ค่ะอันนี้เป็นผลงานสักขอบตาไซส์กลางนะคะ ตอนแรกลูกค้าติดต่อมาจะสักไซส์บางค่ะ แต่ว่าน้องเป็นคนขอบตรงตาขาวข้างล่างเนี่ยค่ะ ขอบโคนขนตาของน้องกว้างมาก พอจะสักไซส์บางอะค่ะ ช่างเจี๊ยบลองเขียนให้ดูแล้วไม่เหมาะเลย จะทำให้ดูตาย้อยอย่างเงี้ย ช่างเจี๊ยบก็เลยเขียนไซส์กลางให้น้องดูว่า ตาน้องอะเหมาะแค่ไซส์กลางใหญ่ก็ไม่เหมาะอีก เพราะว่าตาน้องเป็นคนที่มีขอบข้างในอะค่ะ กว้างมาก พอจะสักไซส์ใหญ่ก็จะใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ช่างเจี๊ยบก็เลยแนะนำให้น้องทำแค่ไซส์กลางพอน้องก็โอเค เนี่ยค่ะ ไซส์กลางก็จะเห็นประมาณนี้ของน้องเห็นใหญ่เหมือนคนของน้องไซส์กลางแต่เห็นเหมือนคนไซส์ใหญ่เลยนะคะ เหมือนคนที่สักไซส์ใหญ่เลยเพราะว่าขอบตาน้องกว้างมาก ถ้าสักไซส์ใหญ่ไม่เหมาะ เหมาะแค่ไซส์กลางไซส์เดียวสำหรับตาน้อง วันนี้น้องเป็นยังไงบ้างเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ ทนได้อะเนาะ มันก็มีจี๊ดบ้างแรกๆ แต่ว่ามันก็พอจะทนได้ มียาชาทาให้ทุกท่านนะคะ ข้างสองข้าง 30 นาทีนะคะ สักด้วยรวมแล้วสองข้างไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะคะ รวมทายาชา ก็น้องติดตามพี่เจี๊ยบมาจากไหนคะ
TikTok ครับ
TikTok นะคะ แล้วก็เห็นบอกดูพี่เจี๊ยบอยู่มาอาทิตย์หนึ่ง ก็เลือกนะคะ เป็นพี่เจี๊ยบนะ พี่เจี๊ยบก็ดูแลให้เต็มที่เลย ใส่สีเน้นๆย้ำๆเลยค่ะ ก็อดทนกันนิดนึง ช่างเจี๊ยบใส่ให้หลังจากหายติดแน่นอนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่ติดนะคะ น้อยมากนะคะที่มีปัญหาที่จะไม่ติดอ่ะ ยังแทบจะไม่มีเลย เพราะว่าสีของช่างเจี๊ยบใช้ของอเมริกาจริงๆค่ะ แล้วก็ย้ำสีให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ถ้าทุกคนทนเนี่ยช่างเจี๊ยบก็ย้ำเต็มที่ ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ